ความเคลื่อนไหวฟุตบอลไทยลีกสมุทรปราการซิตี้บรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญาคว้าตัวณัฐพลมาลาพันธ์ปราการหลังร่างใหญ่ดีกรีทีมชาติไทยจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้ามาเสริมทัพเป็นรายแรกโดยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลเพื่อช่วยเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับเกมรับในการลุยศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สำหรับณัฐพลมาลาพันธ์ถือเป็นนักเตะมากประสบการณ์เคยผ่านการค้าแข่งกับสโมสรชั้นนำของเมืองไทยมาอย่างโชคโชนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนตำรวจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนย้ายมาร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และถูกปล่อยตัวให้กับชลบุรี เอฟ ซี ยืมตัวไปเล่นใน สอง ฤดูกาลระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากนั้นในฤดูกาลล่าสุดได้ย้ายไปร่วมทีม พี ที ประจวบ เอฟ ซี พร้อมกับเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญในการพาทีมต่อพิฆาตคว้าแชมป์โตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบเก้า มาครองได้อีกด้วย ด้านสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดน้องใหม่ศึกไทยลีกเปิดตัวอาวาโลซิลวาแนวรับทีมชาติฟิลิปปินส์เป็นนักเตะใหม่ของทีมแล้วเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบ สำหรับอาวาโรซิลวาวัย สามสิบห้า ปีผ่านการค้าแข้งมาอย่างโชคโชนเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพสโมสรมาลาก้าก่อนก้าวขึ้นมาทีมชุดใหญ่และได้เล่นในศึกลาลิก้าสเปนช่วงปี สองพันหก ถึง สองพันเก้า จากนั้นย้ายไปเล่นกับอีกหลายสโมสรในลีกสเปนไม่ว่าจะเป็นกาดิสและเคเลสก่อนจะย้ายมาอยู่กับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ในเลกที่สอง ปี สองพันสิบเก้า และล่าสุดตัดสินใจย้ายมาร่วมทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดเพื่อสู้ศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ความเคลื่อนไหวของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดเตรียมลงทำศึกวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ รอบ